ราศีมังกร ด้านการงาน ระยะนี้ยังตึงเครียดกับงานต่อไป และคุณต้องหาวิธีผ่อนคลายสมองบ้างนะคะ ส่วนใครที่คิดจัดการหรือแก้ไขระบบงาน มักจะเกิดอุปสรรค เพราะสิ่งที่คุณคิดอาจทำให้คุณแก้ไขงานไม่ได้ตามที่วางแผนไว้ ใครที่สมองตึงเครียดอย่าเพิ่งหนีปัญหา สู้ต่อไป หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่บ่อยๆนะคะ ด้านการเงิน ต้องอดทนอย่างมาก เพราะการเงินค่อนข้างมีปัญหา ทั้งที่บางเรื่องไม่เกี่ยวกับคุณ แต่คุณเป็นคนใจอ่อน ชอบช่วยเหลือใครที่ลำบาก จนมักลืมตัวเอง ต้องเข้มแข็งไว้บ้างค่ะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้มักมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ คุณก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปได้ ส่วนคนโสดรอไปอีกพักใหญ่ เพราะตัวคุณค่อนข้างเปิดใจรับใครยากในช่วงนี้ค่ะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า